บทที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเป คะเล โพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภะวันเตปูชิตา โสตถิงกะโลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปะตี อุปาสกาคามาจะเทสา นิคะมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอะถะโวปะปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปะจิต จะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสะตังธัมโมธัม มัทธลาจะปุคลาสังโฆโหนตุ สะมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัมธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิง สัมปานุเนยามะธัมเมอริยัปปะเว ทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเวจจันโตอากาเลเทโวปะวัสสันตุวุฒิภาวายะยัสส สัตตานังสมิทิงเนมิ เนตุเทมะเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะละชังนิจจังลักขันติปุตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนินทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สุ สัทธายะลีสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภะละปัตตาปัจเจกานันจะ ยังพลังอรหันตานัจจะเตชะนะ เตเชนะรักขังพัดพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัตว์อธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดจงอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ